อ๋อนี่ตีได้ไหม
โอ้โห
อ่ะดิฉันเป็นให้ไมค์ตีก็ได้ค่ะ อ่ะพร้อม
น่ารักนะ
เออ
คู่แรกอะพี่เอาแบบคู่แรกน่ารักแหละ
เมื่อกี้คุณกระซิบอะไรคะ
บอกว่าคุณคือความหวังของผม
อ๋อคุณคือความหวังของผม อ่ะพร้อมพร้อม
คู่นี้เขาไม่ตีกันแรงหรอกเขารักกันดี
เฮ้ยจริงดิ
ใช่ไม่มีทำร้ายร่างกายกันทั้งนั้น
ช่วงนี้เขาไม่อยู่มีกล้องก็รัก
เอ้ย โอ้ยทำไมรู้สึกฟินล่ะ
ซัดกันนะ
อ่ะพร้อมนะพร้อม อ่ะเริ่ม เริ่มเลย
เป่ายิงฉุบ
อ๋อยิง
ฉุบ
เอากันไปแล้ว
ทำไมมันจุ่มจิ๋มจังเลยอ่ะมันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเอออันหนึ่งโบนัสได้หนึ่ง ไอ้เต้านี่
ไม่ได้ก่อน
อ่ะรอบสอง
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า บนเมื่อกี้โบนัสพูดมาคำหนึ่งพูดว่า
เราขาดกันนะครับ
โอ้ยเราขาดกันเลย ยังรักกันดีอ่ะ
ย้ายออกไปไม่บอกผมใช่ไหม
งอนเดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่างอนอะไรกันหรือเปล่าก่อนหน้านั้น
เขาเก็บของย้ายไม่บอกผม
เนี่ย
สาเหตุที่เขาตีแรงก็คือคุณน่ะไม่เก็บเสื้อผ้าแล้วไปเขา
ไม่บอกลาเขา
ผมกลับมาห้องโล่งเลย
อ่ะรอบต่อไปรอบสาม
เป่ายิงฉุบ
2-1 2-1แล้ว รอบต่อไป
เป่ายิงฉุบ
สองเท่า
คุณหยิบไปแล้วอะ
อะไรกันล่ะ
สองเท่าสองเท่า
สองเท่าแล้ว
ตัดสิน
ตัดสินตัดสิน
ไหนว่าความน่ารัก
เป่ายิงฉุบเป่า
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปลักปลำฉันเป็นจำเลยของคุณนี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า